รักจากในจอแล้วก็มารักกันต่อนอกจออะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าคู่ผมเนี่ย คือเขาสบายแล้วไงใช่ไหมผมเนี่ยรักคุณมากกี้แบบเพื่อนๆ
ผมกับน้องแมทภีรนีย์ก็เป็นพี่น้องกันที่น่ารักมากๆนั่นเอง
อ่า
พูดด้วยว่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ฮะฮะ
คู่ผมก็เชกเช่นเดียวกันครับผม
เช็คเช่นเดียวกันเลยเหรอ
เชกเช่นเดียวกันเลยครับ
นี่ออกมาจากละครหรือเปล่า
เราก็เป็นคู่จิ้นในจอและนอกจอครับผมในในจอในจอ
อ๋อ
ในจอถึงจะถูกต้อง
ฮะ อ้าว
อ่าแล้ว
สามคู่เคลียร์ไปแล้ว
ถูกต้อง
แล้วแล้วสามคู่ตรงนี้เหรอคะ
ผมสามคู่ฝั่งนี้เนี่ยยังเคลียร์ไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากฟังคู่ไหนก่อนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนเลย
ฮะ
คู่นี้นะครับเรียกว่าคู่จิ้นคู่บุญฮะ
โอ้โหยังไงฮะ
เดี๋ยวก็สร้างโบสถ์เดี๋ยวก็สร้างวิหารสร้างวัดอะไรอย่างนี้เชื่อผมไหมอีกหน่อยจะต้อง จดทะเบียนเข้าสู่วิวาห์แล้ว
ก็แบบว่าไปผูกข้อมือผูกดวงผูกดวงอะไรกันไป
อ๋อ อ๋อ พูดมาขนาดนี้นี่ไม่รู้เลยว่าเป็นใครชิมี่ไทยอ่ะ
ยังไงยังไงคุณยังไง
ตอนแรกๆผมก็รู้สึกว่าเวทีมันเอียงๆไงก็ไม่รู้นะครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ
พอฝั่งนี้รักกันเต็มเลยครับ
เออ
เต้นเต้นไปผมก็เอียงไปได้ตลอดเลย
อ้าวเอา
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไปถามคู่นู้นดีกว่า
ใช่
นี่โยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย
ถูกต้อง คู่รัก คู่กินคู่นี้
ทำไมครับ
คือดู ดูจากขนาดตัว
เฮ้ยเฮ้ยในสคริปต์ไม่ใช่อย่างนี้เว้ย
ผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นผมก็พูดเลยเห็นอะไรปุ๊บพูดปั๊บเลย
อ่า
เห็นขนาดแขนปุ๊บพูดปั๊บ
พี่บอย
ขนาดอะไรนะขนาดอะไร
แขน
ขนาดแขน
แมว
แขนมากแขนมาก
แขนบ่าแขนบ่าก็ได้
ยังไงฮะคู่คุณยังไงฮะ
ทำไมอะคะ
ทำไม
ทำไม
คู่คุณยังไงก็ให้คุณแก้ต่างไงว่าอืม
มันก็คือ
ยังไง
ก็ไม่มีอะไร
อะไรนะแม่
มันไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วที่ไปเกาลงเกาหลีอะไรถ่ายรูปครอบครัวนี่มันยังไงอะ
เออ เออ
ถูกต้อง ไหนจะแบบว่าอะไรนะเมาดงเมาดีฟอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เชียงมงเชียงใหม่ ลำปงลำปาง
เราก็มีความรู้เอ้ย มันก็ไปทริปสนุกสนุกกัน
อ๋อ
เออแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
เออเสียงสูงเชียว
พี่น้องกัน
แล้วไปไปทริปไปทริปกับคนเดิมๆมันไม่เบื่อบ้างเหรอ
เออ อ่าทริปหน้าไปด้วยกันก็ได้นะ ไปด้วยกันก็ได้นะบอย
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนคู่ได้กว่าเปลี่ยนคู่ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราให้คู่ของคุณหมากกับคุณคิมเนี่ยจะถามนิดนึงก่อนดีกว่าสุดท้ายสุดท้ายเลยถามจริงสุดท้าย เมื่อไหร่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อไหร่นี้อะไร เมื่อไหร่ผมจะได้เห็นโชว์ดีๆของคุณสองคน
อ๋อ
โอเคโอเคผ่านผ่านถ้างั้นคิมกับพี่หมากขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบแบ
เดี๋ยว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 
แบเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เราน่ะ
ทำไม
เมื่อไหร่ ตอบให้เคลียร์
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ก็ผมก็แล้วแต่ย่าย่าบอกว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ แต่ย่าพร้อมพร้อมหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เลยนะคะ พร้อมพร้อม
พี่พร้อมอยู่แล้วครับ
น่าจะพร้อมค่ะ
พร้อมอะไรพร้อมอะไร
พร้อมไปซ้อมคอนเสิร์ต
เอาตกลง
ครับผมโอเค อ่า